เพจเฟซบุ๊กจัก โหดอยู่มื้อนี้
ตอนตำอยู่คลิปสวัสดีเด้อพี่น้อง
โคตรโคพี่น้องเอ้ย
สุดยอดมาโลด
คลิปเฮาก็มีแต่กินกับกิน
รอดบ่นอบาทนี่ รอดบ่นอบาทนี่เนาะ
มาม่า4ห่อ
คือเพชรแท้
เขาว่าเอามาน้อยแท้เขาว่า
เบิ่งนะกว่าพี่น้องผู้นา พักเกษตรเพิ่นก็ได้อ้าปากให้เขาตาตาสวนตาดูนพุ่นแล้วเนี่ยเผื่อชีวิต
ต่อผักเกษตร
เอาลงให้หน่อย
ลง
เส้น
อามด้วย
ซอง
ยาว
ค่ะอามด้วย แลบไปยาวแลบออกมา
ตัวเองก็เล่น YouTube ของบ่เฮ็ดลงได้เดียวเด้
อืม
เออตัวเองก็เล่นนั่นน่ะเขาเอิ้นหยังในเฟซน่ะ
คลิปเรียว
เออ
คลิปเรียวค่ะบ่เห็ดลง
อืม ยามกินกันเนาะ
ใส่โลด
เอาแบบตลกนำเอาแบบอะไรนำ
สบายดีเด้อสบายดีทุกคน
สบายดีพี่ดอกบ่เห็นบ่จามบ่เห็นโสกับไผดอกบ่เห็นแต่จาม
เมื่อวานนี่ตำซุ่มพี่น้องเอ้ยตำซุ่มข้าวปุ้นรอบค่ำมื้อนี้ตำมาม่าพี่น้อง
ป้าเล่นเกือบขาศอกปรากฏว่าเมื่อกี้ฟังได้
เพชรเลยตำมาได้กับเพชรมือนั่นที่บอกมัน
เผ็ดนะซู
เบิดมือโล อันนี้
ถ้ากูว่ามันวานมันซื้อกับมาเองมาผิดดิ
หมักพริกดิบบักนาวเลย
ใช้มือโลดใช้มือโลดมันบ่มีหมองมือลิง
ก็ว่าอยู่ บ่คักเด้
พักเกษตรมันตอนยาวพุ่น
ถ้าเกษตรมัน
แต่เพื่อนผู้ได้เถาแน่เนี่ย
ยำวุ้นเส้น
บ่มีแถวหยัง
หากว่าพื้นรสชาติมันแซ่บมันยาว ผักกระเทียมกูพากินผัดใส่ไข่ยังแซ่บว่าคราวนี้ก็คุยเลยแซ่บ
คุยกับเป็ด ทอดไข่ไข่
ทอดไข่ใส่
ทอดไข่ แซ่บ
ต้องอื่นยังนวลนะเบิดกินผักเกษตรลวก มันเหม็นแล้วป่ะกินดิ
ไปกินดิ
ลวกแล้วมันเหม็น
กินมันหอมเนี่ย
หมักไฟหมักมันคือว่าเนี่ย
อืม
ยังนวลนะคันดิบนั่น กิน
อีดำมันไปยังล่างกระเป๋าแม่มา ได้มืออีหลีบัดนี้
เดี๋ยวมึงไปจุกคนนะจังหวะ ดูสมก็กินไปละผ้าหนึ่ง
อย่าซีดกันยังว่าอย่าซีด
บ่ได้มีน้ำเด้อ บ่ได้มีน้ำเด้อ มันแก่เนาะซูที่จริงนะกูเด็ดอ่อนๆหนึ่งได้
อืมแก่
มันหากจังมันเป็นยังมันคือแก่เนาะ
คันตัวมันลอยน้ำนะบ่แก่ไปคันมันตัวมันสีนะแก่
มันก็
ก็
ตัวมีนวลขาวๆอยู่อัน
อืม
ครับน้อง
กินกับกิน
ป้านี่สิบอกให้อ้วน
เฮาอันเดียวบ่เห็นอ้วนจักเทื่อ
แต่ละมือแต่ละเดย์ แต่ละมือแต่เดย์มีแต่หาแนวมาซุ่ม
ดับแก้งง่าย
มาเอิญจ้ะ
ไปอยู่ไปหา
กูจะซับมาแต่กอกู
มื้ออื่นจ้ะ
มีผ้าขะแยะอยู่
มันจะ
มันขึ้นเวียดบ่ปะจ๊ะ ทำไมทำไพ่
อันนี้ก็ขอกเป็ดเจ้ามือนะเขาสองมันอยากสั่นเนี่ย
อืม งั้นกูใส่พอใส่กลับไปเอาฮะ
เจ้าอีกไป
มาเอิญเตรียมด้วยนางเด้อ
ไปเตรียมยัง
เตรียมมาชุ่ม เก็บผักมาทำ
ไปเก็บอัน มาเขาเบิ้ลไหน
ฮะ
ไปสิมาเขาเบิ้ลไหน
นางตอกเลยเนาะ
จากเห็นหัวเห็นหางเลยซองมือ
อาจจะลูกไปเรียนที่สว่างเนาะ
ลูกก็ไปคุณ
ไปพูดไปส่งบอก
ไปผู้เดียวมันอยู่
การจะยัง
แล้วก็ไปส่ง บ้านมั้ย
เปิดอย่างไปบ่
อย่างไปกับ
ไปเล็กนิดหน่อยทางไปทางนั้นเขาอย่างไรได้
เสียตั้งแต่สางแล้วเนาะ
อืม
แต่เขาอย่างเซี่ยวเซี่ยวอยู่ไปทางสีขาว
ผ้าไทย
ว่าสิเสนอเขาบ้านนะ
ไปผัดบ่จักยังเนาะไปส่องเนาะแต่สิสุกก็ลง บ่ได้จักยังไหนปสองปสามน่ะ
เออ
ใหญ่ซื่อๆทั้งคนบ่ได้จักยังยังบ่จักยัง
ไปสู่เอากันน่ะ เห็นก็มัด
หวังก็จะเลี้ยวอยู่
ไปสู่ภาษาไทย
ถ้าแบบว่าอยากทมกับมีเงินแล้วไปซื้อฟ้าให้นะ
ซื้อยังก็ซื้อปลา
ฟ้า
ฟ้ามาปิด
ฟ้ามาปิด
พาไปสั่ง
มันเป็นมนๆเลยเนาะ
เอาปอกมาใส่
คือฟ้าตัว
เอาปอกมาใส่ได้แห่งตายไว้ บุมีหมองจ่อง
เนาะ
ข้าวตะกี้ยังใส่สางไหมมัน
มีเงินได้ว่าสิซื้อให้ทำซาฟ้าสวน
ไปกินอะแสงไหมเนาะ สี่เหลี่ยมเนาะ
ถ้าอยากได้ทองก็
อืม พอพันเอามาใส่กินบ่ได้ทำเม็ดน้ำมัน
เป็นยังนะ
โอ้โห เกิดตันวะ
ปวดปวดเอาสู
ก้อนหลงหูแหละ
แม่บอกแม่
มันตื่นวะ มาเรียนวะ
หัวหน้ามันเหลือโรงเรียนมันก็มันคือมา
มันนอนมันหนามันหนา
มาเด้อมาเด้อพวกกำลังลงมือสามมือ
สามมือ
เออแปด
ฮะมันลงขังเดียวเนาะ
กูก็ลงขังเดียว
เขาด่ากูอยู่นี่นะ
กูบอกมาหลายเถื่อแล้วว่าอย่าสิทธิ์
ก้อนหลงหู
อย่าสิทธิ์หลายเถื่ออย่าสิทธิ์
บ่ได้มีน้ำเด้อ เรียกมือก่อน
ไปยังลูกมามา
เพชรประตูประยานเลย
ก้อนหลงหู มาพี่ลูก โอ้ยดังเอ้ย
จมน้ำหนาให้มันตำเผ็ด
ป้าด
ชมน้ำหนาเขาอีก
มะม่วงกับแจ่วหวาน
ทางที่ชมน้ำหนาเจ้าของนะ มันเก็บมันกินมันได้
อย่างนี้ เด้อ
กี่แม่ไฟตามวะ
ครับ
กินมาได้ลูกตัวนี้มันเผ็ด
ด่าคนบอกปลูกหมกผิดพร้อมนะคะแนน
แม่พี่นางต๊อก
เราไปเผาลูกเราไปโรงเรียนเหรอ
อาทิตย์เพื่อนเผา
เมื่อเช้าเราก็เผาเอา ตัวเดียวเนาะ
เดี๋ยวมันใหญ่มันจะควร
มึงใช้ปลูกมาผิด ทั้งได้ทั้งปลูก จะเผ็ด
บ่ด่ากับเพชรบ่เพชร
ปากกูน่ะบ่เศร้าจักเตือนเปื่อยไม่เงะไม่เงะอยู่กินแต่ปลาแดก
สมควร
เอาเห็ดเพชร
กินไม่ได้ลูกอ่ะ
ผักเกษตรแซ่บนะเงาไม่ได้เอามาหน่อยโพด
ปากเปื่อยเท่าไหร่ ท่านมันเปื่อยอะไร บ่เคยใส่ยาไหน มีแต่ของเผ็ดๆกินของเผ็ดๆอย่างเดียวกินแต่น้ำตาแตกน้ำตาแตนน่ะแหละ
ถ้ามันแพ้อันนี้แล้วเนี่ยมันเพชรแห้งเนี่ยมันหวดนะ
น้ำตาแตกน้ำตาแตนแห้งกิน เขาเอง
บ่แม่นมา
มึงนาวก็เป็นสวน
บ่แม่นมาเรียกเองจังสิเศร้า
เจ้าเองเลยน่ะบ่เคยใส่ยาจักเทื่อ
น้องกุ้นน่ะรับแม่อาบน้ำให้เตรียมที่โรงเรียนเรียบร้อยแม่ก็ไปเอาโทรศัพท์ลงมา
อยู่น้ำไผ่เสด็จ
น้ำพอ
น้ำเพชรลูก
เอาเปล่าเนี่ยมันบ่เผ็ดมันค้ามันยังเป่า
มากิน
บ่กินเลย
อาหารเนี่ยถึงจะ
อื่นสิพากันเห็นยังอื่น
แกงหน่อไม้เงา
เอาก็ยังว่ามันสิมาแกงหน่อไม้ให้กินกันยัง
บ่สร้าง พัว
เอาคันไอ้บอยบ่ให้ไปเฮ็ดอันนั้นไปเฮ็ดอันนั้น
เฮ็ดหยัง
เอาเฮ็ดงานต่อ เฮ็ดหยังเฮ็ดอ่าง
แล้วให้เขาไปเห็ดแต่มือแรงเขาหักบ่ไป
อ่างน้ำ
เราบ่ได้ให้เขาหยุด
เขาสิไปตัดหญ้าให้งัว
เขาเมื่อยวะเขาจะไปตัดหญ้าให้งัวนำ
หญ้าให้งัวบ่มีคนสอบเพิ่น
หมดแล้วว่าพื้นว่าเขาเราบ่ได้ให้เขาหยุด
ไปเฮ็ดอิหยังหินทรายก็บ่มี
อ้าวเราก็ยังว่าพากันลงไปค้นเอาเด้อหินทรายเราก็ยังบอกอยู่นี่
ไปค้นเอาอยู่ไส
จังแล้ว
หน้าเฮียนหน้าห้านแล้วหั่นเด้
บ่นะหินเบิดแล้วนะหั่นน่ะบ่มีหิน เบิดแต่ทราย
ก่อนให้ก่อนเฮือนบ่อ่างป่าอ่างน้ำ
ในสวนหั่นเด้
ก็อ่างยังเลี้ยงปลา หรือสิยังใส่น้ำ
ก่อแท่งน้ำ
ก่อแท่งน้ำมันใส่หดสวน ปล่อยลงน้องมันก็เต็มเลยเห็นได้สนะไผ่โซลาร์เซลล์
ยัง ใน
ไผ่โซลาร์เซลล์มันติดอยู่เบิดปี
อุตส่าห์ว่าพื้นพะยังมาได้ยินอยู่
แล้วผมมีหม่องเก็บน้ำว่าง่ายๆซะน้องเราเต็ม
ปล่อยลงมาพี่เด้อเฮ้ย
บ่แล้วอุตส่าห์ว่าพื้นอันสร้างพะยังได้ยินอยู่
ปล่อยลงมาให้กูพี่เด้อเฮ้ยน้องกูยังว่าง
น้องกูยังว่างไปสิลัดเอาของเขาในระบัดเขาปล่อยมา
ต่อซ้ายแล้วเว้ย
บ่
ถือถอไป
ไปตัดหญ้าอยู่ไส
ยักว่าสิไปขอน้ำยาเคี้ยว คันเขาสิไป
โอ้ยพ่อใหญ่ย่อเอามามื้อละโลด
ถือถอไปหลาดลงมาแล้ว
มันยากแล้วเนาะเตี่ยกันหายเนาะต่อมันสิเบิดจากบาทวะ
อยากมีแล้วกูจะหายเบิ่งมาต่อเอาเด้อคันกูมีน่ะมาต่อเลยไปเถอะ
มันก็บอกไปแล้วมึงพออยู่ลุก
ไปสิต่อขึ้นนู่น
มันก็ต่อไปหน้าไต่มันหันเด้บอกมัน
บอกว่าพื้นน้ำมันโซลาร์เซลล์แล้วนะ
ใส่จัก
คันเฮาบ่เสียไพ่มันก็บ่ออกแม่นบ่คันเฮาบ่เสียมันไพ่น้ำนะ
ใส่ปั๊มดึง
ต้องเสียไปน้ำ
อืม ให้มาไพ่ พลังงานกันเฮาบ่เสียมันก็บ่ทำงาน
มันก็เปิดปิดเปิดมันก็มีแห่งปิดเปิด
อืม
ไปเลยจ้ะ
แล้วอย่ามาใส่ปั๊มดึงเอา
น้ำเย็นได้ยัง
อยู่ไหนคันบ่เบิดล่ะ ขนาดบักพริกกูตากกรอบๆได้นี่
ลอยมึงยันเห็นหยังลอย
อันค่าเรื่องว่าอยู่ อันเจแล้วใส่สีไอโซลาร์เซลล์นะแล้วใส่จากหมื่นก็เฮ้ย40,000ปลายบ่
50,000
50,000
ว่าอยู่บ้านเฮาบ่ได้แพงปานนั้น
โซลาร์เซลล์นะ แต่มักใหญ่หนึ่งได
ก็ใหญ่หั่นแหละ
ก็อย่างนั้น
ทั้งใส่ไผ่ได้ทั้งใส่น้ำได้
ใช่ห่อแล้วก็ แบบ โซลาร์เซลล์ตั้งอยู่หันบ่อนจอบาดาลนะ
เนาะ ของคอยบางแพงนะ
เราปลูกมันข้างๆนะ
ที่ทำ พะโลพะโล
เราก็
ตัวตู้เย็นเนาะ
ใส่ท่อเราได้
ทำเป็นไป
เราก็ไม่ได้ใส่ไฟใส่อหย่างเราก็ปล่อยให้มันไหลไปตามธรรมชาติน้ำหยดนะ เราก็จะไหนคุดมันหัวมันเรามีแต่ งามๆงาม มันเสมอกันได้มันอะไร
โอ้ ไผ่อันนี้นะพวกกันเขาเฮ็ดอันเขาหน้าแซ่ยังได้
ปู๊ดต้องจะตาย เกือบตาย
ยังรู้อ่ะ
กูกดมัน
เกือบหลับแต่กลับมาได้
บอกเลย
เพชรลิลอ
กูกดมัน
แม่ง นั่นเด้
บักผีกเพชรปะทะบักผีกเพชรมึงเอ้ย
อืม พริกแห้งน่ะกับเผ็ดๆอ่ะ
มันเมื่อยแล้วป่ะลูก
บักหน้าสามหน่วยป้า
เดี๋ยวน้ำมา
นี่เฮ้ยกูว่ากินอันนี้ตัดไข่แน่นี่
เอาจอกมา
เนี่ยเอาไปกินกล่องง่ายๆง่าย
กล่องยังไม่ใช้
นี่
โอ้
อยู่ในขยะก็ยังคุยจะทำได้แล้ว
มันอันน่ะมันเป็นเส้นพลอยๆบักวินกิน
บ่ตัวน่ะอันกินน่ะ
ไม่ใช่เส้นหมี่นะบอ
โอ้เออคล้ายๆเส้นหมี่เขาเอิ้นอี
แต่มันเป็นสีชมพู
เออ
อัน
เขาเห็ดขาย
กล่องอันนี้อีร้อยกล่องไอ้เนี่ย ไก่นักเก็ต
กินเกือบตายกินใหม่มัน
ป้าทุ ออกฮอดซบเด้
วินน่ะ
ออกฮอดปาก
มันน้ำ
มาไม่แหลมๆพี่
กัดจนหัวสั่นเล่น
ดินมัน
กันไม่ก็ไปมันคาดแล้ววะว่าหัก แตกซะ
ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อบ่ไหว
พอจะกิน
เอาต้นดีตัดไข่แหน่ในห่วงกับเขียวหวาน
กินจน
จะฆ่ากันตายแล้ว2 วันละ
ลิ้นจนเดา
ว่าก็ต้อง มา
เดาลิ้นแงบๆ
ตั้งข้าวปุ้นวันป๊า
เป็นยังไง ย่าเขามันพักร้ายกูนี่แซ่บเนาะพักอย่างหน่อยโพด
เห็นมาเตี้ยกูสมัคร ตำแนวนี้ซื้อผักกันจองมาลวกตำอีก
เออพากันจองแห่งคัก ตายตายตายพี่น้องเอ้ย
มีแต่ผู้ให้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไอ้ห้องท้องแตกบ่เนี่ย
อีซ้ายบ่ได้ขายเดตี้อีซ้ายตำหุงขา
อันยังลูกอ่ะ
มันว่าขาคนแบบบ่ผิดกฎหมายมันขานั่นนี่แหละ
สูสมมุติตายสักกะกึกเฮ็ดได้สู
บ่ แต่ว่าตายแนวอื่นยังเฮิงเลยสิว่าตายยันเพชร
อืม มันมีพยาธิมันเองบ่
เอาไงนี่ ลูกเขาบ่ได้มาเป็นอันนี้เนาะ
มามีทันครับ
มามีฐาน
มามีทานโอ้กระบะน้องเคยกู
บ้ามากินแม่คันเบิดนี่ที่ซื้อตำให้กินใหม่
ยังเป็นห่อไปได้เนี่ยนะ